Drop set เทคนิคกล้ามโตเร็ว สวัสดีครับเทอร์โบจาก Fit or Fat ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิค Drop set นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่กระตุ้นกล้ามเนื้อได้ดีมากๆนะครับทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสร้างได้เยอะมากๆอีกเทคนิคหนึ่งเลยนะครับ เทคนิคนี้เล่นยังไง มีวิธีการยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ Drop set นะครับเป็นเทคนิคที่กระตุ้นกล้ามเนื้อได้ เพราะว่ามันจะทำให้blood flow ครับหรือว่าเลือดเนี่ยเข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ที่เราเล่นอยู่ที่เราฝึกอยู่ได้ดีมากขึ้นเยอะมากขึ้นนะครับพอเลือดเข้าไปเลี้ยงได้ดีมากขึ้นเยอะมากขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อการเติบโตของกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเล่นนะครับเราจะเล่นน้ำหนักที่มากที่สุดนะครับแล้วก็ drop น้ำหนักลงนะครับ drop น้ำหนักลงครั้งหรือ สอง ครั้งหรือ สาม ครั้งแล้วแต่ขนาดกล้ามเนื้อที่เราเล่น ถ้าอย่างหลังเนี่ยผมจะ drop ลง สาม รอบเออสองรอบนะครับอย่างในท่านี้นะครับท่า row ดูนะครับในครั้งแรกที่ผมเล่นนะครับน้ำหนักแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นเอ่อเจ็ดสิบโลนะครับเล่นแค่หก rep พอเพราะว่าอันนี้เป็นเซตสุดท้ายที่ผมเล่นแล้วนะครับเซตสุดท้ายเนี่ยผมใช้เทคนิค drop set เข้ามาช่วยนะก็เล่นแค่หก หก rep เพราะว่าผม fail ที่หก rep ดูนะครับพอครบหกทีปุ๊บปึ๊บเอาออกนะครับเอาออกแล้วเล่นต่อเลยทันทีเลยนะครับเอาออกไปสามสิบโลนะครับเหลือสี่สิบปุ๊บแล้วเล่นเลยดูนะครับฮึบปึ๊บไปบีบเข้ามาบีบเข้ามาเทคนิคนี้นะครับในเซตเนี้ยเซตที่สี่ที่ผมเล่นท่านี้แล้วนะครับอาจจะดูแบบเฮ้ยโยกบ้างฟอร์มเสียบ้างเพราะว่ามันสุดจริงๆแล้วนะครับมันเค้นสุดๆจริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับขนาดเล่นแค่ยี่สิบโลนะยังแทบไม่ไหวเลยนะครับเดี๋ยวดูนะปึ๊บเอาออกเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยว drop น้ำหนักออกเลยนะครับฮึบดึงเอาน้ำหนักออกนะครับแล้วไปต่อเลยนะครับอย่างนี้เลยดูนะครับไปฮึบเทคนิคนี้นะครับควรจะมีเพื่อนช่วยมีเพื่อนช่วย save คนหนึ่งนะเพราะว่าเวลา drop น้ำหนักออกเนี่ยจะสามารถให้เพื่อนเนี่ยช่วย save ได้เออช่วยเอาออกได้นะครับเราจะไม่ต้องลงจากเครื่องไม่ต้องเซตท่าใหม่ไม่เสียเวลานะครับดูนะครับจะสุดแล้วครั้งสุดท้ายที่เล่นเนี่ยผมไม่ได้ต้องการว่าเอาแค่หกทีนะเอาจนแบบเอาจนหมดอะจนดึงแทบไม่ขึ้นเห็นไหมครับหมดปึ๊บโอ้โหหลังชานะครับเลือดแบบเยอะมากนะครับลองเอาไปดูนะครับเทคนิคนี้เล่นได้ง่ายๆเลยครับ
Darling, the way she move, when she do what she do, she do, she do.